ไปประจวบทั้งทีแวะเที่ยวที่ไหนกันดีนะ วันนี้แอดมิน list มาให้แล้วตามคำขอไม่ว่าจะเป็นตลาด วัด หรือคาเฟ่จัด list มาให้แบบเก็บเป็นตัวเลือกกันค่ะ ตลาดน้ำหัวหินสามพันนาม ตลาดน้ำใกล้กรุงเทพในบรรยากาศแบบย้อนยุคล้อมรอบด้วยธรรมชาติสวยๆ มีของให้เลือกซื้อมากมายสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย ฟรีค่าเข้า ฟรีค่าจอดรถ มีล่องเรือชมวิวท่านละ ยี่สิบ บาท ถ้าได้แวะมาเที่ยวหัวหินต้องห้ามพลาดเลยค่ะ Cicada Market ตลาดวันหยุดยอดฮิตของนักท่องเที่ยวที่รวบรวมสินค้างาน handmade ต่างๆ ไว้มากมาย ที่สำคัญของแต่ละชิ้นมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป เป็นอีกสถานที่ที่มานั่งชิคๆหากิจกรรมทำได้ไม่เบื่อค่ะ เปิดเฉพาะวันศุกร์ เสาร์ และวันอาทิตย์ ถ้ำพญานคร เป็นถ้ำขนาดใหญ่อยู่ในเทือกเขาเลียบทะเล เป็นถ้ำขนาดใหญ่บนเพดานถ้ำมีปล่องให้แสงสว่างลอดเข้ามาได้ จุดเด่นของถ้ำแห่งนี้คือพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ สะพานสราญวิถี อีกหนึ่งจุดชมวิวสวย สะพานสีแดง สะดุดตา ตั้งอยู่ริมทะเล สูดอากาศได้อย่างเต็มปอด พักผ่อน รับลมทะเลแบบฟินๆ อ่าวมะนาว น้ำทะเลใส สวย บรรยากาศเงียบสงบ นักท่องเที่ยวไม่เยอะมาก แต่มีตลอดค่ะ เหมาะสำหรับคนชอบความสงบ เพราะค่อนข้างส่วนตัว ใครชอบทะเลสวย แนะนำที่นี่เลยค่ะ Ka-Num Home Cafe คาเฟ่ homemade บรรยากาศดี วิวสวย ตั้งอยู่ติดริมทะเล จุดเด่นของที่นี่คือ ขนมทางร้านทำเอง ราคาย่อมเยา มุมถ่ายรูปเยอะ โดยเฉพาะตรงริมทะเล รับรองว่าได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอนค่ะ วัดทางสาย วัดนี้ตั้งอยู่ริมทะเลบ้านกูด อำเภอบางสะพาน ประจวบคีรีขันธ์ ในวัดนี้ประกอบด้วย พระพุทธกิติสิริชัย หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปปางสมาธิแบบศิลปะคันธาระ หันพระพักตร์ออกทะเล ลีเลตคาเฟ่ คาเฟ่มินิมอลสุด clean โทนขาว น้ำตาล ตัดด้วยสีเขียวจากต้นไม้ บรรยากาศสวนสุดชิค มาตอน สี่ถึงห้าโมงเย็น แสงกำลังสวย นั่งเพลินๆ ไม่ร้อนด้วยค่ะ กาแฟที่นี่รสชาติดีอย่าบอกใคร ลิ้มรส มาถึงบางสะพานทั้งทีจะพลาดร้านนี้ไปได้ยังไงนะ อีกหนึ่งคาเฟ่ทำเลดี ติดทะเล มีทั้งโซน indoor และ outdoor เสิร์ฟทั้งของคาวและของหวาน พาเพื่อนมาก็ดี พาครอบครัวมาทานก็ happy ค่ะ